ห้ามตอบคำถามแฟนเก่าที่ทำให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ ข้อผิดพลาดเลยนะครับ ที่ทำให้แฟนเก่าไม่กลับมา หรือทำให้แฟนเก่าดองแชทคุณ หรือทำให้แฟนเก่าไม่เห็นคุณค่าของคุณ คือการที่เขามองว่าคุณเป็นเหยื่อ และเราก็ด้วยความซื่อนะครับ รักเขา เขาถามอะไรก็ตอบ แต่มันทำให้คุณเป็นเหยื่อครับ แฟนเก่ามักจะส่งข้อความประเภทนี้มาให้คุณ เช่น หนึ่งครับ มักจะส่งมาถามเกี่ยวกับลูกที่เรามีด้วยกัน ลูกไปไง ลูกตื่นยัง นอนยัง กินข้าวยัง นะครับ ลูกสบายดีไหม หรือสองครับ เขามักจะส่งข้อความเช่น ถามถึงสิ่งของของเขาที่อยู่กับคุณ เสื้อของผมยังอยู่ไหม กระเป๋าของฉันยังมีไหม เสื้อผ้ากางเกงรองเท้าของฉันเนี่ย ยังอยู่กับคุณไหม เป็นไปได้ไหมที่คุณจะส่งของให้ฉัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่างๆพวกนี้ครับ เขาแค่ส่งข้อความมาเช็คครับว่าคุณยังเป็นของตายของเขาอยู่หรือเปล่า และไอ้คำตอบทุกคำที่คุณส่งกลับนั่นนะเป็นตัวตัดสินครับถามถึงเสื้อผ้าแล้วอีกครับนะมักจะโทรมาชวนคุณทะเลาะ หรือสี่ครับ มักจะโทรมาหรือทักมาถามคุณว่า คุณมีใหม่แล้วหรือยังอ่ะ คุณมีใหม่แล้วเหรอ นั่นมักจะเป็นบทสนทนาของแฟนเก่า ถ้าเขาถามในลักษณะนี้คุณจะตอบไงอะตอบไงให้ดูไม่เป็นเหยื่อ ถามถึงเสื้อผ้าชวนทะเลาะ หรือถามว่าคุณมีแฟนใหม่แล้วหรือยัง คุณจะตอบไงครับ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหนือกว่า และไม่เป็นรอง สิ่งสำคัญในการตอบกลับเพื่อให้แฟนเก่าสนใจในตัวของเราอีกครั้ง คือไม่ควรเป็นจำเลยในการตอบคำถามของเขา ไม่งั้นคุณจะเป็นของตาย ยกตัวอย่างครับ เช่น แฟนเก่าถามคุณว่าคุณมีใหม่แล้วหรือยัง บางคนอยากจะให้เขาหึงกัน ก็บอกว่ามีแล้ว ปรากฏว่าอีกฝ่ายนะครับ เคยมีเคสนี้ อีกฝ่ายก็ตัดใจครับ มันบอกว่ามันมีแล้วก็ไม่ต้องไปคอยมัน มันก็ตัดใจ บางคนกลัวว่าเขาจะไม่รัก ก็เลยบอกว่ายังไม่มี หวังว่ามันจะต้องกลับมา เพราะฉันบอกว่ายังฉันยังไม่มี แต่คำตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ถ้าเขาถามว่าคุณมีใหม่แล้วหรือยัง จะต้องใช้คำพูดที่ตอบโต้ความรู้สึกที่เหนือชั้นกว่าครับ เช่น แล้วคุณอยากให้ฉันมีหรือเปล่าล่ะ มันคือการตอบโต้ความรู้สึก ซึ่งคำตอบลักษณะนี้ครับ มันทำให้คุณดูมีความน่าสนใจมากกว่าคุณคนเดิม ที่ เอ อาร์ อะไรก็ตามแต่ยอมเขาหมดทุกอย่าง สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตายของเขาอีกต่อไปครับ และจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าค้นหามากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะสิบท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะสิบท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย